เปิดตัวกับเจ้าเมกา500งานทอยถมนานะครับ ปรับพื้นที่นา สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบิ๊กต้นร็อกกี้นะครับ เมื่อวานฝนตกนะครับ ที่ดินเปียกๆครับ เป็นดินเกลือนะครับ ดินเกลือ ถอยเทป CRL ครับ ซีรีส์500ตัวแรงของเราครับ โอ้ไม่โอ้โหครับ หนืดครับ จมครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ จม ข้างล่างดินเอียดนะครับ ดินเกลือ ถอยเดียวก็จมแล้วครับ งานนี้รถไถไม่มีนะครับ คิดว่าแต่มันใช้รถไถต้องใช้รถไถครับ แต่ว่ารถไถมันยังไม่มีครับงานนี้ ช่วยมาแล้วครับ ต้องใช้แขนยาวมาดึงออกครับ เดี๋ยวช่วยมาก็ขึ้นแล้วครับ ลื่นครับ ครับงานไม่มีรถไถครับก็แบบนี้แหละครับ จมแล้วก็ต้องเดินแมคโครมาเคลียร์นะครับ เพื่อเข้าไปเทด้านในได้ รถไถวิ่งกับอีกทีมงานหนึ่งนะครับ ไถตอนนี้ไปอยู่กับทีมงานป่าชัยอยู่นะครับ ก็เลยต้องเอาแมคโครมาเคลียร์ก่อนครับเคลียร์รอก่อน วันนี้ต้องเอาแมคโครก่อนครับวันนี้ ที่ปรับพื้นที่นา เมื่อวานฝนตกวันนี้ก็เลยทำยากหน่อย ร้อยแมคโครมาทำงานชั่วโมงเมื่อวานนะครับดินไม่พอ ก็เลยต้องเอารถดำมาทอยดินนะครับ เอาแมคโครเคลียร์ก่อน เพื่อเข้าไปเทด้านในได้นะครับเพื่อได้หลายๆเที่ยวหน่อย พอจมรถขึ้นได้ก็เตรียมพร้อมใส่ดินครับ เอาดินตรงนู้นครับ อยู่กับทีมงานเสียแอล ขับโดยอาจารย์เท่านะครับ อาจารย์เท่า น่าจะเข้าได้ครับวันนี้ครับ น่าจะเข้าไปเทด้านในได้ เทด้านในได้นะครับ จบคลิปแค่นี้ครับฝากติดตามช่องบิ๊กต้นร็อกกี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ